นี่มาดูตัวอย่าง วิธีการโมเดลเราออกแบบของโครงสร้าง Concrete เสริมเหล็ก และก็โครงสร้างเหล็กรูปพรรณที่อยู่ในโครงสร้างตัวเดียวกัน แต่ผมจะโมเดลโดยผ่านการโมเดลสองมิติอย่างง่าย เพราะฉะนั้น เมื่ออย่างง่ายเข้าใจขั้นตอน concept แล้วอย่างยากนะครับ โครงสร้างสลับซ้อนก็ทำเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ ตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วผม ผมจะโมเดลให้เสาเป็น สมมุตินะครับ เพียงสมมุติเท่านั้นนะครับ ให้เสาเป็นโครงสร้างเหล็กรูปพรรณ ให้คานเป็นคอสโล นะครับ แต่ว่าแต่ว่าเอาละในที่นี้ผมจะลองโมเดลให้เป็นเหล็กรูปพรรณทั้งหมดก่อน วิเคราะห์ให้ท่านดู เสร็จแล้วค่อยมาแก้ไขเป็นคานเป็นคอสโลก็แล้วกันนะเอาสมมติผมโมเดล ผมเลือกเป็นเหล็กนะ แล้วมาเลือกหน้าตัดนะครับ ผมให้ขนาดต่ำสุด นะ ผมโอเคไป นะ เสร็จแล้วผมก็จะทำการ โมเดลเลยนะครับ ผมก็ สมมุติโครงสร้างผมเป็นอย่างนี้นะ เนื่องจากเป็น สอง ดี ให้ล็อกในในบางด้าน ดังที่เคยอธิบายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่งั้นโครงสร้างเราจะมีปัญหา นะครับ ไปทำการแก้ไขอยู่ที่ เอ่อบอเอ่อ boundary นะฮะ ผมไป ล็อกไม่ให้เกิดการหมุน นะล็อกไม่ให้เกิดการหมุน รอบแกน x ผมคลิกนะคลิกขวามือนะครับ ไปที่ Fill Box ผมพิมพ์คำว่า fix นะครับ นะเสร็จแล้วปิดออกไป ชิ้นส่วนทั้งสามตัวนี้ในตอนนี้เป็นเหล็กรูปพรรณทั้งหมดนะฮะ เป็นเหล็กรูปพรรณทั้งหมดนะครับ นะครับ ต่อไปนะผมเเมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเราจะออกแบบเราไปที่ไปดูที่ตัว Design Rule เนื่องจากเป็นเหล็กรูปพรรณนะผมให้ดูที่ตรงนี้นะฮะ ที่ไปข้อหรือ ที่ตั้งไว้นะฮะ จะเป็นลักษณะแบบดังดังที่เห็นนี้นะฮะ หลังจากนั้นผมก็ทำการใส่โหลด ใส่โหลด ผมยกตัวอย่างโหลดเหมือนเดิมนะง่ายๆนะทำง่ายๆนะ ถ้าสลับก็ซ้อนขึ้นก็เหมือนเดิมนะ อันนี้สมมติผมว่าง่ายๆก่อนนะ เสร็จแล้วผมก็ใส่โหลดนะ ผมสมมติว่าลบห้าพัน apply แล้วผมก็ใส่ หลังจากนั้นผมก็สร้างสร้างเป็น โหลด combine ผมก็ทำง่ายๆอีกเช่นกัน นะ เลือก load case ตัวนี้ตัวที่สร้างไว้ ในที่นี้อ่ะผมสมมุติให้คูณด้วยหนึ่งนะครับ สมมุตินะฮะ สมมุติว่าโครงสร้างเหล็กรูปพรรณเราออกแบบโดยใช้ เอ เอส ดี Working Allowable Stress Design ผมก็ปิดไป หลังจากนั้นผมก็ทำการ run run เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีดูผลก็เช่นเดิม ให้ไปคลิกที่ตัว detail มาคลิกที่ นะ เห็นว่าเขาออกแบบเป็นโครงสร้างเหล็ก นะ นะ มาดูที่คาน ก็เป็นโครงสร้างเหล็ก นะ ทีนี้ เอ่อ ตัวนี้เสานะจริงๆแล้วตอนโมเดลมันจะต้องเป็นคอลัมน์ นะ ก็ได้ผลไม่แตกต่างหรอกครับ อันเดิมนั่นแหละครับนะ นี่คือวิธีดู การออกแบบ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่า ผมให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นคานคอสลอนะ แล้วผมวิเคราะห์ออกแบบใหม่ นะผมเอ่อ ผมคลิกที่ตัว modify เอ่อตัวตัวที่เอ่อวาดรูป ผมคลิกตัวที่ตัว modify นะครับ ผมให้เป็นเอ่อ Concrete เสร็จแล้วผมให้ขนาดนะสี่สิบ คูณยี่สิบ แล้วก็โอเคไป หลังจากนั้นผมก็ apply ไป ลืมคลิกตัวหลังจากเราโมเดลนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเป็นคอสลอละ คอสลอเนี่ยอย่าลืมนะครับ อย่าลืมเราต้องไปดูที่อะไรฮะ เอ่อ Design Concrete เรานะ เดี๋ยวมาคลิกดูก็ได้นะ ปกตินี่เป็น beam นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ run ใหม่ run ใหม่ปั๊บเนี่ย เราก็มาคลิกที่ detail ดู นะฮะ ไอ้เจ้าตัว ตัวนี้ ก็จะเป็นเหล็ก นะ ส่วนเจ้าตัวนี้ นะ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นคานคสลนะฮะ นี่คือผลการ Design เพราะฉะนั้น หรือจะจะพูดง่ายๆ คือว่าในการโมเดล นะฮะ โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างประกอบระหว่างโครงสร้างวัสดุแต่ละประเภท คล้ายๆว่าตัว Risa เขาจะจำให้เราแล้วก็ Design ให้เรา ซึ่งท่านจะเห็นจากตัวอย่างที่ทำให้ดูคร่าวๆนี้เองนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเข้าใจขั้นตอนการทำอย่างง่ายแล้ว โครงสร้างใหญ่ๆหลักๆ ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ